เราจะลุยโจทย์กันเป็นโจทย์เรื่องแก๊สของแข็งของเหลวครับ เราเริ่มเลยนะครับ อ่ะเขาบอกว่าพี่จะไปช้าๆ ถ้าต้องการให้ปริมาตร ปริมาตรของก๊าซสมบูรณ์ที่ เอส ที พี เอส ที พี นะครับ มันเป็นสภาวะมาตรฐาน เพราะฉะนั้น P ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง เอ ที เอ็ม เลย และ T จะเป็น เท่าไหร่ครับ ศูนย์สองเจ็ดสาม เคลวินจำมาเลยนะ เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ซึ่งไม่รู้หรอกว่า วี สอง เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ เพิ่มเป็นสองเท่า วี สอง ไม่รู้ครับ แต่ วี สอง ต้องเท่ากับสองเท่าของ V อะไรนั่นเอง วี หนึ่ง ดังนั้นนี่เป็น พี หนึ่ง แล้วนี่เป็น ที หนึ่ง โดยการลดความดันลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่าลดความดันลงแปลว่าอะไรครับ ถ้า พี หนึ่ง เนี่ยเขาเป็น หนึ่ง ลดลง ยี่สิบห้า แปลว่าเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเอาหนึ่งร้อยไปลบ หนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าเหลือ เจ็ดสิบห้า แปลว่าถ้า พี หนึ่ง เป็นหนึ่งครับ พี สอง ของเรามันก็ต้องเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่ง แปลว่า พี สอง เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า โอเค พี สอง เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที สอง ไม่รู้โจทย์บอกโจทย์ถามว่าจะกระทำที่อุณหภูมิเท่าไหร่ใช่ไหม วี หนึ่ง เอ้ย วี สอง รู้ไหม วี สอง รู้ไหมเนี่ย วี สอง อ๋อ โอเค วี สอง โจทย์บอกว่าเป็นสองเท่าของ วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็ไม่รู้สิเนาะ อ่ะ วี หนึ่ง ก็ไม่รู้ติดไว้ อ่ะ ติดไว้ วี สอง ที่ต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมอ่ะ วี หนึ่ง ไม่รู้ครับ ติดไว้ครับ ดังนั้นเราก็เขาถามจะกระทำที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ก็ง่ายแล้ว อีกรอบ ถ้าต้องการทำให้ปริมาตรก๊าซสมบูรณ์ที่ เอส ที พี เอส ที พี ความดันเป็นหนึ่งแน่นอน อันนี้ให้เป็น พี หนึ่ง ป่ะ พี หนึ่ง เป็นหนึ่ง ที หนึ่ง เป็นสองเจ็ดสาม เพราะจำมา เอส ที พี จำมา วี หนึ่ง ไม่รู้หรอก เท่าไหร่ไม่รู้ เขาบอกว่าเพิ่มเป็นสองเท่า แปลว่า วี สอง เป็นสอง วี หนึ่ง โดยลดความดันลง ยี่สิบห้า แปลว่าเหลือ เจ็ดสิบห้า เหลือ เจ็ดสิบห้า ทีนี้ถ้า พี หนึ่ง เป็นหนึ่ง พี สอง ก็เป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที สอง ไม่รู้ โอเค พี่จะแทน วี หนึ่ง เป็นหนึ่งเลยก็ได้ อ่ะ ดังนั้นพี่บอกว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่าส่วนอะไรนะลูกสูตร อ่ะ ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง พี หนึ่ง เป็นหนึ่ง วี หนึ่ง ไม่รู้ ติด ติดเป็น วี หนึ่ง ไปเลย พี สอง อ่ะ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คิดไว้เมื่อกี้นี้ วี สอง ไปเลยคะ สอง วี หนึ่ง ที หนึ่ง สองเจ็ดสาม เคลวิน ที สอง ไม่รู้ครับ ตัด ตัด V อะไรพอดีเลย วี หนึ่ง ตัด แล้วก็ย้ายข้างหา ที สอง ครับ ข้อนี้แหละที่เราติดไว้ตอนไฟดับ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณสอง คูณด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ สี่ร้อยเก้าจุดห้า เควินนะครับ เควินไม่ต้องมีองศา เสร็จอันนี้ อันนี้เป็นเรื่องกฎอะไรลูก กฎรวมของก๊าซ อ่า ทีเนี้ยอีกฎรวมของก๊าซง่ายๆนะ สมมติว่าถ้ามันเป็นของ e boy e boy บอยบอกอะไร บอยเหลือ P กับ V ไง P หนึ่ง V หนึ่ง V สอง V สอง ถ้า e ชาวอ่ะ e ชาวบอก V หนึ่งส่วน T หนึ่งเท่ากับ V สองส่วนละ T สอง e เก E เนาะอย่าไปเรียกเขาว่า E เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาอุตส่าห์คิดกฎของก๊าซให้เรา อีเกบอกว่า P หนึ่งส่วน P หนึ่งส่วน T หนึ่งเท่ากับ P สองส่วน T สอง อันเนี้ย รวมกันมันก็เป็นกฎรวมของก๊าซนะคะ อ่าถัดมา ข้อต่อไปเป็นเรื่องก๊าซอุดมคติกับความหนาแน่น แต่อันนี้คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี่บอกว่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที อันเนี้ย ถ้าพี่อ่ะย้ายข้างพี่บอก พี วี เท่ากับ N มันคือโมล โมลคือ G หาร เอ็ม ดับเบิลยู เป็น R เป็น T พี่ย้ายข้างไปเป็น P เอ็ม ดับเบิลยู ถูกไหมพี่ย้าย เอ็ม ดับเบิลยู ขึ้นไปคูณ จะเท่ากับ G ส่วน V พี่ย้าย อาร์ ที ไปทางซ้ายไปหาร เราก็จะพบว่า G มันคือมวล V มันคือปริมาตรเราก็แปลงร่างเป็นตัวแปร D ก็คือความหนาแน่น เราก็เลยได้สูตรออกมาเลยครับว่า D เท่ากับ P เอ็ม ดับเบิลยู ส่วน อาร์ ที P ต้องหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม รู้ยัง นี่รู้แล้วความดัน สามจุดสี่ห้า เอ็ม ดับเบิลยู เปิดตารางธาตุพี่เปิดให้เลยนะ อันนี้นะ เปิดตารางธาตุจะได้ N ตัวละ สิบสี่ O ตัวละ สิบหก ส่วนด้วย R R เป็นค่าคงที่โจทย์จะบอกมาเองนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ต่อไปอุณหภูมิ T หน่วยเป็นเควิน เซลเซียสไม่ได้นะ เราต้องทำเป็น หกสิบสองจุดสี่ บวกเลยครับ สองเจ็ดสาม นั่นเอง เท่ากับ หน่วยกรัมต่อลิตรนะ ย้ำ นี่คือสูตรความหนาแน่นของก๊าซหน่วยกรัมต่อลิตร และห้าม ใช้สูตรนี้เด็ดขาด D เท่ากับ M ส่วน V ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ นี่เป็นก๊าซนะครับ มันขึ้นกับความดัน คิดเลขครับ สามจุดสี่ห้า สิบสี่บวกสิบหก ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง กดให้ถูกนะครับ ที่ปัดนะ สามจุดเจ็ดหก นะครับ กรัมต่อลิตรนั่นเอง นี่เป็นเรื่องก๊าซอุดมคติกับความหนาแน่น นะครับก๊าซอุดมคติกับความหนาแน่น ต่อไปกฎความดันย่อยของดอลตัน กฎความดันย่อยของดอลตันอีดอลตันเดียวกับคนที่มันไอเนี่ยคนที่มันคิดแบบจำลองอะตอมอะแม่งคนเดียวกันมึงกินเนี่ย อ่ะตอนนี้ เราบอกว่ามันจะมีสองสูตรมันจะมีสูตร พี ไอ P ย่อยเท่ากับ เอ็กซ์ ไอ คูณ P รวม พี ไอ คือความดันย่อยกับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง บวกไปเรื่อยๆเท่ากับ P รวม V รวม ในที่นี้ เราต้องหาความดันย่อยพี่จะใช้สูตรหาเศษส่วนโมลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้สูตรนี้ ชาร์ป โอเค ทีนี้ครับ เขาบอกว่าให้หาความดันย่อย K ก่อนจะหาความดันย่อยใดๆก็ตาม x มันคือเศษส่วนโมลเราต้องหาโมลก่อน พี่ก็บอกว่าหาโมลไฮโดรเจน เท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู หาโมลฮีเลียมเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ G ของไฮโดรเจนหนึ่งกรัม G ฮีเลียมเท่าไหร่ห้ากรัมก็เป็นหนึ่งส่วนเปิดตารางธาตุไฮโดรเจนตัวละหนึ่งมีสองอันหนึ่งส่วนสองเลขสวยเป็น ศูนย์จุดห้า G ของฮีเลียมฮีเลียมเลขห้าเปิดตารางธาตุได้สี่เนาะห้าส่วนสี่เท่าไหร่ ห้าส่วนสี่ห้าส่วนสี่ หนึ่งจุดสองห้าเอง ทุกคนเราจะหามวลรวมก่อนมวลรวม คือ คือ เจ็ดส่วนสี่เป็นหนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่ะ step ต่อไปนะครับพี่จะสอนหา x x เนี่ยมันก็จะมี x ฮีเลียม x ไฮโดรเจน x ฮีเลียมอ่ะ x ไฮโดรเจนเท่ากับโมลของไฮโดรเจนส่วนด้วยโมลรวมโมลรวมก็รวมกันไปแล้วเนาะอ่ะ x ของฮีเลียมคืออะไรโมลฮีเลียมส่วนด้วยอะไรครับโมลรวม โอเคโมลของไฮโดรเจนเลขอะไรครับเลข ศูนย์จุดห้า นั่นเองโมลของฮีเลียมเลขอะไรครับเลข หนึ่งจุดสองห้า เพราะฉะนั้น โมลรวมคืออะไรล่ะโมลรวมก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเองโมลรวมคืออะไรล่ะโมลรวมก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเอง คิดเลขครับ ศูนย์จุดห้า หาร หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดสองแปดหก เอาสักสามตำแหน่ง หนึ่งจุดสองห้า หาร หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าไหร่จ๊ะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง สี่ คุณน้องว่าสองตัวนี้รวมกันต้องได้เลขอะไร เลขหนึ่งมันจะมีกฎอยู่ว่าเศษส่วนโมลรวมกันน่ะต้องได้หนึ่ง นะสองตัวนี้รวมได้หนึ่งรวมได้หนึ่งจริงป่าวะอะไรลองบวกซิ บวกซิ บวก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  หนึ่งเป๊ะ อ่ะ step ต่อไปเราจะหาความดันรวมก่อน P รวมก็ใช้สูตร P รวม V รวมเท่ากับอะไร N รวม คูณ R คูณ T P รวมไม่รู้หาอยู่ V รวมใช้ปริมาตรเลยปริมาตรเป็นห้าลูกบาศก์เดซิก็คือห้า นะครับเท่ากับ N รวมนะครับ N รวม ก็คือหาไว้แล้วนี่นา อันนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ คูณกับ R นะครับ R คืออะไรครับ R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ถูกไหม T นะครับ T T ก็คืออะไรครับอุณหภูมิจะใช้ ยี่สิบ ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องเป็น ยี่สิบบวกสอง เจ็ด สามย้ายข้างครับเราจะได้ P รวมออกมาในหน่วย เอ ที เอ็ม เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณ ยี่สิบบวกสอง เจ็ด สามนะครับ ได้อะไรครับ อ่าย้ายข้างเราไปหานะครับ แปดจุดสี่ นั่นเอง แปดจุดสี่ศูนย์ แปดจุดสี่หนึ่ง โอเค แปดจุดสี่ศูนย์เก้า พี่ปรับเป็น แปดจุด สี่หนึ่ง เออ โอเคเสร็จแล้วเราได้ P รวมแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะหา P ย่อยแล้วก็บอก P ไฮโดรเจนก็เท่ากับ X ไฮโดรเจนคูณกับ P รวม P ของฮีเลียมก็เท่ากับอะไรครับ X ของฮีเลียมคูณกับ P รวมปึ๊บปึ๊บ P ไฮโดรเจนไม่รู้ X ของไฮโดรเจนคือ คือ ศูนย์จุดสองแปดหก X ฮีเลียมเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่ โอเคคูณกับความดันรวมที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้คือ แปดจุดสี่หนึ่ง แปดจุดสี่หนึ่ง จุดจุด แปดจุดสี่หนึ่งคูณ ศูนย์จุดสองแปดหก จึ๊บ อ่าได้ สองจุดสี่ นะครับ เอ ที เอ็ม กับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่ คูณ แปดจุดสี่หนึ่ง เป็น หก นะครับ หกจุดศูนย์ เอ ที เอ็ม เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นข้อใหญ่เลยอะกฎความดันย่อยของดอลตัน โอเค อีกนิดเดียวฮะ มาที่ข้อสามสิบหกนะคะเป็นเรื่องกฎการแพทย์ นะเป็นที่เรื่องกฎการแพทย์กฎการแพทย์มีสูตรว่าอะไรนะกฎการแพทย์ใครใครเป็นคนคิด เกรแฮมเกรแฮมอย่าลืมนะ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับอะไรครับ root เอ็ม ดับเบิลยู ที่สองส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ที่หนึ่งเท่ากับ root D สองส่วน D หนึ่ง นั่นเอง อ่ะ R คืออะไร R ก็คือระยะทางหารด้วยเวลาใช่ไหม R คือระยะทางหารด้วยเวลา ระยะทางให้เป็นตัว S เวลาให้เป็นตัว T นะ ระยะทางเป็นตัว S เวลาเป็นตัว T นะ อ่ะเขาบอกว่ามีก๊าซชนิดหนึ่ง บอกอะไรมาหมดเลย เขาถามว่า ก๊าซเนี่ย ก๊าซไหนแพร่ได้เร็วกว่ากัน เอาคำถามแรกก่อน ก๊าซไหนแพร่ได้เร็วกว่ากัน ไม่ต้องคิดเลข มึงตอบได้เลย เราดู เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ มาดู X X มีมวลโมเลกุลแปดสิบเอ็ด Y มีมวลโมเลกุลยี่สิบห้า ใครเบากว่า Y ถูกไหม Y เอ็ม ดับเบิลยู ยี่สิบห้า มันน้อยกว่า X ที่มี เอ็ม ดับเบิลยู เท่าไหร่ แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น Y แพร่เร็วกว่าจบ แต่เขาไม่ได้ถาม เขาถาม อ่าเขาถามอะไร เขาถามระยะทางใช่ไหมโอเค ทีนี้เราก็จะมาคำนวณกันนะครับ เราก็บอกว่า อ่ะ R พี่ให้เป็น x ส่วน ry จะเท่ากับ root เอ็ม ดับเบิลยู ของ y ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ของ x r คืออะไรครับ r คือระยะทางส่วนเวลา พี่จะตัดตัวนี้แตกเป็น s คือระยะของ x หารด้วยเวลาของ x ตัดตัวนี้เป็น s ของ y หารด้วย t ของ y โอเค ทีนี้แทนค่าลงไปให้หมดเลย เขาบอกหมดละ เราจะกด shift solve เพราะเราใช้เครื่องคิดเลขได้ s ของ x ระยะทางนี่ไง สามสิบ ระยะทาง สามสิบ t ของ x เป็น สอง ก็เป็น สามสิบ หารเลข สอง ระยะของ y เราไม่รู้เราติดตัวแปร s ของ y หารด้วย t ของ y ก็คือ สี่ เท่ากับ square root เอ็ม ดับเบิลยู ของ y เอ็ม ดับเบิลยู ของ y ก็คืออะไร ยี่สิบห้า โจทย์บอก เอ็ม ดับเบิลยู ของ x คือ แปดสิบเอ็ด พี่ไม่สอนคิดเลขนะ กด shift solve แม่งเลย กด shift solve เออ ใครกดไม่เป็น เดี๋ยวค่อยมาเรียนในห้องสดทีหลัง พี่กด shift solve เลยนะ shift solve จะได้ s ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร อันนี้เป็นเรื่อง อัตราการแพร่นะครับ แค่นี้เอง อ่า ต่อไป เป็นแนวประยุกต์โดยการเก็บแก๊สแทนที่น้ำ อ่ะ ก็คือว่าเขาบอกว่ามันมีก๊าซมีเทนเนี่ยถูกกักเก็บเอาไว้เหนือน้ำที่ยี่สิบห้า ก๊าซมีเทนถูกเก็บไว้เหนือน้ำที่ยี่สิบห้าและความดันบรรยากาศหนึ่ง หนึ่งบรรยากาศ คำว่าเก็บไว้เหนือน้ำอ่ะ แปลว่าน้ำอ่ะมันมีความดันครับ แปลว่าอันนี้มันคือความดันรวมคำว่าหนึ่งบรรยากาศก็คือ P อะไรมันคือ P ของมีเทนจริงๆมีเทนคือ ซี เอช สี่ บวกกับ P ของไอน้ำนั่นเองจะได้เท่ากับเลขหนึ่ง เขาบอกว่าจงคำนวณปริมาตรของก๊าซมีเทนแห้งที่อุณหภูมิดังกล่าวถ้ากำหนดความดันไอน้ำที่ยี่สิบห้าองศาเป็นเท่านี้ โอเค เดี๋ยวเราแปลงให้มันเป็น เอ ที เอ็ม แปลงยังไงนะเอาหารด้วยเจ็ดร้อยหกสิบจะได้ออกมาเป็น ยี่สิบหารเจ็ดหกศูนย์ไปเลยครับ โอเค ศูนย์จุดศูนย์สองหก เอ ที เอ็ม เนาะอ่ะ ทีนี้แล้วไงต่อเดี๋ยวเอาไปลบ อันนี้คือ พี ไอ น้ำ เพราะฉะนั้นจากที่เราตั้งสมการว่า P สองตัวนี้บวกกันได้หนึ่ง พี ไอ น้ำไปแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สองหก P ของมีเทนจริงๆต้องเป็น หนึ่งลบ answer จึ๊บ ศูนย์จุด หนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์สองหก เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสี่ เอ ที เอ็ม ครับ ก๊าซมีเทนร้อยกรัมตัวแปรอะไรชัวร์ตัวแปร G อุณหภูมิให้มาหมดแล้วใช่ไหมมี P เดียวมี V เดียวเราก็ใช้สูตรว่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นั่นเอง อ่ะทีนี้ P คืออะไรล่ะ P ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสี่ ใช่ไหมครับ V คืออะไรครับไม่รู้เพราะโจทย์ต้องการหา N แปลงร่างเป็น G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ G คืออะไรลูก G คือหนึ่งร้อยอ่ะ เอ็ม ดับเบิลยู คือก๊าซมีเทนก๊าซมีเทนคือ ซี เอช สี่ นะครับ C คือละสิบสอง H คือหนึ่งถูกไหมครับคูณสี่ คูณกับ R R คือศูนย์จุดละ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง นั่นเองคูณกับ T ครับ T คืออะไรครับ T T ก็คืออุณหภูมิหน่วยเป็น T อันนี้ยี่สิบห้าใช่ไหมอ่ะ เควินก็เอายี่สิบห้าบวกสองเจ็ดสามย้ายข้างจะได้ V นะครับ V ของก๊าซมีเทน ออกมาได้หน่วยลิตรออกมาได้เป็น หนึ่งร้อยหารด้วยสิบสองบวกกับ หนึ่งคูณสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณด้วยยี่สิบห้าบวกสองเจ็ดสาม พี่ย้ายข้างนะครับหารด้วย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สี่ ร้อยห้าสิบหก จุดแปดหน่วยลิตร อ่าอันนี้ก็แบบเก็บก๊าซแทนที่น้ำนิดนิดหน่อยหน่อย เออเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราก็จะใช้สูตรตัวเนี้ยเป็นหลักนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องเลี้ยงปลาทอง โอเค เขาบอกว่าพี่ซื้อปลาทองมาเลี้ยงในอ่างน้ำ แล้วพี่ก็เอาน้ำสะอาดไปต้มแล้วก็รอให้เย็นกูรอให้เย็นก่อน จากนั้นก็ปล่อยปลาลงไปสักพักปลาตาย จงบอกเหตุผล โดยใช้ความรู้เรื่องก๊าซ อ่า ทุกคนมันก็จะบอกว่าพี่น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเขาบอกเอาเรื่องก๊าซ ก็คือ แกเอาน้ำไปต้ม นำน้ำไปต้ม เป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้น้ำถูกไหม ถูกไหมนำน้ำไปต้ม นำน้ำไปต้ม เป็นการเพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิปุ๊บ ออกซิเจนในน้ำ ละลายได้น้อย ถูกป่ะออกซิเจนในน้ำก็ไงละลายได้น้อยลง ออกซิเจนในน้ำละลายได้น้อยลง เพราะฉะนั้นออกซิเจนหลุดออกจากน้ำหมดเลยเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น พลังงานจลน์มันสูง แปลว่าอะไร พอมันพอปลาพอปล่อยปลาลงไปปลาไม่มีออกซิเจนปลาก็เลยตายเนาะพอปล่อยปลาลงไป ไม่มีออกซิเจนปลาก็เลยตายหรือมีน้อยมากๆไม่พอไม่เพียงพอต่อการใช้งาน นะปลาก็เลยตาย keyword คืออะไร อุณหภูมิสูงเอาไปต้มน้ำมันก๊าซมันวิ่งออกจากน้ำ แค่นั้นเลย แค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับอุณหภูมิสูงใช่ไหม ก๊าซก็วิ่งออกจากน้ำก๊าซไม่สามารถละลายน้ำได้โดยปกติมันก็ละลายไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะเสร็จ ต่อไปเป็นเรื่องของแข็ง เขาบอกว่าหนึ่ง unit cell ต่อไปนี้ประกอบด้วยอะตอมเท่าไหร่วาดรูปด้วยพี่ก็จะวาดรูปเลยนะครับ Simple Cubic ชื่อไทยคือลูกบาศก์อะไรนะ อย่างง่าย Body ก็คือกลางตัวอันนี้คืออะไรกลางหน้า โอ้ยวาดรูปไม่เก่งหรอกอันเนี้ย วาดนะครับ ชื่อลูกบาศก์เบี้ยวอ่ะ อันนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะหรอกครับอ่าวาดรูปนะครับ อ่า ลูกบาศก์อย่างง่าย เม็ดยังไง จึ๊บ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 มุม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 ทุกอันมีมุมหมดเลยไว้ทุกอันมีมุมทุกอันมีมุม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 มุมละ หนึ่งส่วนแปดคูณแปด หนึ่งส่วนแปดคูณแปดหนึ่งส่วนแปดคูณแปดใช่ป่ะแล้วทุกอันก็มีหน้าอ่ะแป๊บหนึ่งอันนี้เท่ากับหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่ก่อนอันนี้เท่ากับสองอันนี้เท่ากับสี่ แล้วกลางตัวก็มีเม็ดตรงกลางหนึ่งอันก็เลยบวกอะไรเข้าไปบวกหนึ่ง แล้วกลางหน้ามีเม็ดตรงกลางหกเม็ดว่าให้ไม่ได้หกเม็ด บน ล่างซ้ายขวาหน้าหลังเอาได้หกเม็ด โอเคนะหกเม็ด บวกกับหนึ่งส่วนสองที่หน้าคูณไล่คูณหก เสร็จอันนี้ก็คือหนึ่งอะตอม สองอะตอม อ่ะสี่อะตอม coordination coordination number เป็นหก แปด สิบสองเนาะ ความยาวขอบ A เท่ากับ สอง อาร์ A เท่ากับ สี่ อาร์ ส่วนรูทสามแล้ว A เท่ากับ สี่ อาร์ ส่วนรูทสองไปจำมาให้ได้นะครับถามบทเนี้ยครับ อ่า เรื่อง อันนี้ครับเรื่องอะตอมไปจำมานะ ถัดมาครับมาแล้วเรื่องกราฟความดันไอ ง่ายมากบอกตัดตรงไหนอันนี้ใส่หน่วยนิดนึง เอ็ม เอ็ม เอช จี ตัดตรงไหนตัดเจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอช จี จุดเดือดสากล นะความดันบรรยากาศ ตัดลงไป x ได้หกสิบ y ได้หนึ่งร้อย z ได้อะไรพอดีหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นเรียงจุดเดือดตอบ z y x ความตึงผิวตามจุดเดือด จุดเดือดคือแรงยึดแรงยึดด้วยเนาะแรงยึดด้วย จุดเดือดคือแรงยึด จุดเดือดสูงส่งผลให้แรงตึงผิวสูงแรงยึดสูง Z Y X สถานะของสารที่อุณหภูมิห้อง โอเค เราวัดอย่างนี้เลยครับเราบอกว่าเรามีของเหลวกับแก๊สถูกไหม เราก็วัดอย่างนี้ มันจะตัดกันตรงนี้ อ่า ตัวนี้ครับ x เขาตัดที่ใคร x ตัดที่หกสิบ y ตัดที่เท่าไหร่ y ตัดที่ หนึ่งร้อยอ่ะ z ตัดที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเนี้ยมันคือจุดที่เปลี่ยนจากของเหลวเป็นอะไรเป็นแก๊สฝั่งนี้เลขมาก เหลวเป็นแก๊สฝั่งนี้เลขมาก เหลวเป็นแก๊สฝั่งนี้เลขมาก อ่ะมาดูครับสถานะของสารอุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้องเรานับตรงไหนยี่สิบห้า โอเค เราก็ดูว่ายี่สิบห้าอยู่ฝั่งไหนยี่สิบห้ามันน้อยกว่าหกสิบอยู่ฝั่งเหลว x เป็นเหลว ยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อย y เป็นเหลวยี่สิบห้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอ๋อเป็นเหลว ก็แปลว่าณยี่สิบห้า สถานะเป็นเหลวทุกอัน ทุกสารของเหลวทุกสารต่อไปดูใหม่ดูที่เจ็ดสิบ อันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อไปดูที่เจ็ดสิบ อ้าวเจ็ดสิบของ x เป็นไรเป็นแก๊สนี่เจ็ดสิบอยู่นี่ถูกไหมเจ็ดสิบอยู่ขวามือ เจ็ดสิบอยู่ฝั่งนี้แล้วเจ็ดสิบอยู่ฝั่งนี้แปลว่า x เป็นแก๊ส แล้ว y กับ z เป็นอะไรอยู่เป็นเหลวนะคะเป็นของเหลว อ่ะแถมโจทย์นิดนึง พี่บอกว่าสมมติพี่เสริมนะครับถ้าพี่บอกว่าพี่ถามว่าณณสามสิบองศาเซลเซียสให้เรียงความดันไอเรียงได้ไหม หนูก็ไปตัดตรงไหนลูกตัดนี่ไงจึ๊บใครเยอะสุด x เยอะกว่าละ y เยอะกว่า z เสร็จแล้วเรื่องความดันไอแค่นี้เลย นะครับแค่นี้เลย อ่า และเรื่องสุดท้ายของเราคือเรื่องผังวัฏภาค ผังวัฏภาคนะครับก็อย่างที่พี่บอกไปแล้วในคลิปที่แล้ว มันจะมีจุดสำคัญ เช่นสามสถานะร่วมกันในสมดุลเรียกว่าจุด ร่วมสามนั่นคือจุด J ในกราฟอ่ะอ่านค่า P ได้เท่าไหร่เลย ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้หน่วย เอ ที เอ็ม นะ P หน่วยองศาเซลเซียส ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ที เอ็ม ลากลงมาอ่านค่าของ J เป็นลบ ห้าสิบหกจุดสี่ จบ จุดละเหิดละเหิดคือการเปลี่ยนจากของแข็งเป็น แก๊สนะมันคือของแข็งเปลี่ยนเป็นแก๊สนะความดันบรรยากาศ มาตรฐานเอาความดันบรรยากาศความดันบรรยากาศคืออะไรครับหนึ่ง เอ ที เอ็ม ตัดที่หนึ่งนี่ไง ได้ละอันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งและลบ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับ ถัดมา มีอะไรอีกมีจุดอะไรอีก จุดวิกฤตนี่ไงจุดวิกฤตชาร์ปมันก็คืออะไรครับจุดสุดท้าย ที่ บอกได้ ว่าเป็น เหลวกับแก๊ส ถ้าเลยไป จะมีสถานะ เป็น ของอะไรลูกของไหล ยิ่งยวด เพราะฉะนั้น P คือเท่าไหร่ครับ P ก็คือวิกฤต P เป็นเจ็ดสิบสามตรงนี้ อ่าอุณหภูมิเป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ห้าหมดแล้ว นี่ก็คือโจทย์รวมทั้งหมดของเรื่องของแข็งของเหลวและแก๊สนั่นเองนะครับ จบฮะเรียบร้อยนะครับ เราก็ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตามเรียนกันต่อนะจ๊ะบ๊ายบาย